สวัสดีครับ สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับผม ก็ วันนี้เนี่ย เราจะมาสุ่มตู้เต่ากันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาดึกแล้วนะ แล้วผมไม่สามารถจะเสียงดังได้นั่นเอง งั้นก็ผมจะกดไปทีละตัวแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า โลในการสุ่มของผมเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เพราะว่าผมนั้นไม่ได้เติมมานะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตู้ไอ้ฮูเต๋าเนี่ยผมเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะ โอเค งั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป กดไปที่แรกคุย พุช สีม่วงมาก่อนเลยนะฮะ จะเป็นอะไร โดยหน้า ผมว่ามันน่าจะ ผมไม่รู้ว่าเราจะได้ อะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันเดี๋ยวว่าเรากดไปกี่โลแล้วนะฮะ ก็ เรามีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอดูกันนะสักครู่นะ 12 แล้วก็ 12 22 ก็เป็น 14 นะฮะ โอเค ลุย ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก็บเพชรมาสุ่มเองนะครับ ก็ได้ต้นเก็บให้นะฮะ คาเตโคย ประมาณ 40 โลนี่ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ แม่งไม่ออกแน่เลยวะถ้าไม่ออกทำไงดีวะเนี่ย มันมีแค่ 40 โลเองนะ ผมมันไม่น่าไม่ออกง่ายขนาด ผมไม่น่าไปสุ่มไรเดนก่อนเลย คือผมไม่ได้อยากได้ไง แต่เห็นว่าแบบตอนนั้นเนื้อเรื่องมันกำลังเท่เลย ผมก็เลยเอาสุ่มหน่อยได้มาก็ดี ชิบหายได้จริงด้วย ทีนี้ผมไม่มีโลเก็บไว้สุ่มหูเต่าเลยฮะ อุ้ย มาแล้ว อะไรอะ อะไรอะ ไม่เอา กูไม่ได้อยากได้ดีลูก <laughs> ผมว่าผมน่าจะต้องเลิกเล่น Genshin แล้ววะ เอาจริงมะ หมดแล้วผมว่าไม่มาแล้ว เอาเถอะสุ่มให้มันหมดไป อะไรวะ แม่งตัวหน้าตู้ก็ไม่ใช่ แม่งยังจะออกมาอีกอะไรเนี่ย เบื่อหน้าแล้วนะเว้ย แต่เริ่มเล่นมาผมก็เล่นดีลุกมาตลอดแล้วมึงยังจะโผล่มาอีกนะ น้ำตากูจะไหลขอแชร์ แม่งเอ้ย ไม่มาแล้ว คือผมตอนเนี้ยไม่รู้แล้วจริง ยังไงก็ไม่มาแล้ว พูดจริงนะ แม่ง โหจบแล้ว คือผมแบบอยากได้แบบงูเต่าที่สุดแล้วนะเว้ย แล้วแม่งมาออกหลุดเลทเชี่ยอะไรตอนนี้ บ้าไปแล้ว ดวงของคนมันจะตกต่ำได้ถึงเพียงนี้เลยเหรอ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น Genshin สักเท่าไหร่ แต่ปกติผมก็เล่นอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้เอามาไลฟ์ไม่ได้เอามาอะไรก็ตาม แต่ว่าก็เล่นอยู่อะนะ แต่จะเลิกเล่นแล้วก็วันนี้แหละ เอ้ยยาโทมัสมาแล้ว โทมัสสุดเท่ ขอโทษนะโทมัส ธาตุไฟน่ะ ฉันไม่อยากได้นายหรอก แต่ฉันอยากได้หูเตา มีคนหลายคนอาจจะถามนะว่า พี่อาร์ พี่อาร์ ทำไมพี่ไม่กดทีละ10โลล่ะฮะ ถ้าเรากดทีละ10โลเนี่ย คลิปมันน่าจะสั้นนะฮะ เนื่องจากเรามีแค่40เองนะครับผม ไป ต่อ โธ่ โธ่ โธ่เอ้ย ชีวิต Foxboy มันทำไมมันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย โธ่ ถามจริง เหนื่อยนะ ถามว่าเหนื่อยไหมเล่นเกมนี้เนี่ย มันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยแต่มันก็ยังอยากเล่น เพราะมันยังมีหูตาคอยแบบยื้อเราไว้แบบว่า เอ้ย เล่นก่อนเถอะนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้หูเต่านี้ผมต้องเลิกเล่นจริงแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้ว น้ำตาจะไหล เหนื่อยก็เหนื่อย ดวงก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนี่หว่า ทำไมกัน ช่วงนี้มันดวงกุดแปลกๆนะ ไม่สบายด้วยเนี่ย ช่วงเนี้ย แล้วก็มาทำคลิปกูหลุดเลทอีก โห ป่วยหนักเลยเนี่ย ป่วยไข้แม่งโควิดแตกตายห่าซะ ก็ถือว่า ไม่ถือว่าเหี้ยอะไรละ ถือว่าอะไร เลิกปลอบใจตัวเองได้แล้ว คือแล้วประเด็นอ่ะ คือได้ไรเดนมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ คือก็เล่นอยู่แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ตัวที่อยากได้อ่ะ จริงไหม 3โลสุดท้ายแล้วเนี่ย หมด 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 หมดกัน เฮ้ย โทมัสมา โทมัสมาแล้วซีหนึ่ง หมด หมดนะ หมด อย่านะ อย่าให้ฉันต้องเติมนะ ฉันยังไม่อยากเอาเงินในกระเป๋าไปเททิ้ง กับเกมแบบนี้นะ ขอร้อง มันจะได้สักเท่าไหร่วะ อันนี้เรามีเท่าไหร่ มา4กับอันนี้อีกเท่าไหร่ป่ะ อีก5 ได้มา9โลนะ บวกไป ดวงดีๆหน่อยก็คงไหว แต่ผมเหนื่อยอะ ตอนแรกเปิดคลิปด้วยความแบบ กระปี้กระเป๋านะ พอท้ายคลิปเลยก็จะร้องไห้ให้ได้เลย ขอเฮ้อะ ขอทองทองหน่อยเฮ้อะ ขอร้องล่ะ คืออย่าแกล้งกันเลยนะ ถามจริง คือขอแค่แบบ เอาแบบทิ้งทุกตัวแล้วเอาแค่หูเต่าตัวเดียวก็ยอมอะ ขอเฮ้อะนะ จริง ฉันจะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว ก จะไม่มาเลยเหรอ โอ้ย โอ้หอกม่วงหอกแดงแผงฤทธิ์ แดงก็เหี้ยแล้วนี่หอกม่วง ไม่มาวะไม่อะไม่ไหวอะไม่ไหวอะ ไม่ไหวแล้วผม อยากจะแบบระเบิดแบบบริษัทแม่งทิ้งตอนนี้แหละ คือไม่ไหวแล้ว กำหมัดแน่นอะโอ้โหชีวิต ได้ปะหมดแล้วปะ ดูดิ หมดแล้วสุ่มไม่ได้แล้ว โอเค งั้นก็เอาไว้แค่นี้แหละเนาะ อัปเกรดตัวละครให้ก่อนเนี่ยเราได้แบบดีลุกมาสบายใจโอ้ยดีลุกสวยเท่หล่อไปตายไป แม่งโคตรไกล ไม่อยากได้อ่ะจริงๆผมไม่อยากแบบไม่อยากเลยไม่อยากได้ดีลุกเลยอ่ะ โคตรโคตรแบบโคตรแบบโคตรโคตรแย่เลย คือผมไม่รู้ว่าผมแบบจะแบบผมไม่อยากจะพูดคำหยาบแล้วไม่อยากจะด่าไม่อยากแม่งโคตรแย่อะ ไม่รู้ว่ามันจะแย่อะไรกันขนาดนี้คือ no way เลยอ่ะโหแบบไม่ไหวอะไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงคือ ไม่ไหวแล้วจริงคือจะเลิกเล่นแล้วในเกมนี้พูดจริงนะ คือผมบอกกับคนอื่นไปแล้วด้วยในนี้ผมบอกพี่เขตบอกไอโอ๊คว่าแบบเนี่ยถ้ากูไม่ได้งูเต่าเนี่ยกูจะเลิกเล่นละ อ่ะเรื่องแม่ง ไปงั้นสำหรับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอลาจากไปด้วยไอ้หนุ่มหน้าหล่อที่มัน พากน้องสาวสวยไปจากผมแล้วกัน บ๊ายบายครับผมแง่ แง่แง่